สวัสดีครับ วันนี้นะครับอยู่กับผมอีกครั้งนะครับ ช่อง newsectionst นะครับ ก็วันนี้ไม่ได้มาทำคลิปออกกำลังกายอย่างไรนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็ได้ ห่างหายการออกกำลังกายไปนะครับ หลายวันแล้วนะครับ ประมาณ 4-5 วันนะครับ เนื่องจากสาเหตุอะไรนะครับ ก็คือ เมื่อวันพุธนะครับที่ผ่านมาเองนะครับ ผมก็ได้ไปทำการไปฉีดวัคซีนนะครับ บูสต์นะครับ เข็มที่3นะครับ ก็แอสตรานะครับ คิดว่าไม่เป็นอะไรนะครับ คิดว่า เห็นเพื่อนๆหลายคนเมื่อก่อนนี้เขาเคยฉีดนะครับ ก็คิดว่าเฮ้ย ทำไมถึงไข้หนักขนาดนี้วะ เฮ้ยมันกระจอกว่ะอะไรแบบนี้นะครับ โดนไปกับตัวเองนะครับ ก็เดี้ยงไปเลยนะครับ หลายวันเลยนะครับ ไม่คิดเหมือนกันนะครับ ว่ามันจะมีอาการหนักขนาดนี้นะครับ ตอนนี้ก็ เป็นวันอาทิตย์แล้วนะครับ ตั้งแต่ วันพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ก็เป็นเวลา5วันแล้วนะครับ รู้สึกว่า ยังไม่ค่อยมีแรงนะครับ ยังไม่สามารถออกกำลังกายได้ ถามว่า ยังวิดพื้นยังอะไรได้ไหมก็ได้ครับ แต่ ไม่ทำดีกว่านะครับ เพราะว่า ผมรู้สึกว่ามันจะปวด ตรงที่ ฉีดตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำให้เรา ลงแรงของ ข้างนี้เยอะเกินไปนะครับ ก็จะมาเล่าประสบการณ์นะครับว่า ตั้งแต่วันที่ฉีดเลยนะครับ มีอาการวันแรกวันที่2วันที่3เป็นยังไงบ้างนะครับ แต่ นี่สำหรับตัวผมนะครับ แต่สำหรับคนอื่นผมไม่รู้นะครับว่าอาการมันเป็นยังไงนะครับ ก็วันนั้นเป็นเวลาประมาณวันพุธนะครับ ช่วงเช้านะครับ ที่ผ่านมาครับนี่ตอนนี้ที่ผมอัดคลิปอยู่ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับ ไปฉีดก็ประมาณ เวลานะครับ 9 โมงเช้านะครับ ไปฉีดนะครับ ก็ไปถึงก็กรอกเอกสารยื่นบัตรยื่นอะไรนะครับ เพราะว่าคนที่มาบูธเข็มที่3เนี่ย ผมนะครับ ผมฉีดเข็มที่2ไปนะครับ ก็คือ ซีโนแวคนะครับ2แล้วก็เข็มที่3ก็เป็นแอสตรานะครับ อุ้ยขออภัยด้วยนะครับ มันมีเสียงอ่างนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราฝนกำลังตกอยู่ แล้วก็ มันก็อยู่ในกลางทุ่งกลางนานะครับ บ้านพักก็อยู่กลางทุ่งกลางนาครับ ก็มีเสียงอ่างนะครับ ก็ขอไปด้วย เข็มที่3นะครับ ที่ไปฉีดก็เป็น แอสตรานะครับ เป็นการบูสต์นะครับ ก็ ไม่ได้เตรียมตัวอะไรมานะครับ ก็ไม่ได้พักผ่อนอะไรเพียงพอนะครับ ก่อนจะฉีดในวันอังคารนะครับ ผมก็ทำการ อัดนะครับ โดยการอัดคลิปไว้ล่วงหน้านะครับ ประมาณ3คลิปก็เลยถ่ายคลิปจัดเต็มไปเลยนะครับ เล่นหนักไปเลยครับ จนทำให้กล้ามเนื้อก็ ก็ธรรมดาอยู่แล้วครับมันปกติผมเล่นหนักผมก็ไม่มีอาการบาดเจ็บอย่างไรนะครับ แต่วันพุธนะครับพอผมมาฉีดเข้าไปแล้วใช่ไหมครับ ก็ฉีดปุ๊บ ก็ไม่ได้กินยาพาราหลักไว้นะครับตอนฉีด กลับมา ได้กินข้าวก็ประมาณบ่ายโมงแล้วนะครับ ข้าวเที่ยง พอกินเข้าไปก็ ซัดส้มตำเข้าไปด้วยนะครับแล้วก็มะม่วง ไม่รู้ว่ามีผลหรือเปล่าครับไม่รู้เหมือนกันนี่ก็แค่เล่าให้ฟังนะครับก็ มีอาการประมาณช่วงบ่ายสามนะครับเริ่มรู้สึกว่ามีอาการ เย็นๆขึ้นมานิดๆนะครับแล้วก็ไปทำงานช่วงนั้นนะครับก็ พอไปทำงานปุ๊บก็ ก่อนกลับ จากทำงานก็ ตอนที่ทำงานก็นั่งห้องแอร์อยู่แล้วนะครับแล้วก็ใช้คอมนะครับ ก่อนกลับจากทำงานก็ ซัด โอวัลตินเข้าไปแก้วนึงครับเอ้ยไม่ใช่ซัด แดงมะนาวโซดาเข้าไปแก้วนึงนะครับ ก็มีอาการรู้สึกเหมือนกับเวลาตอนเราหายใจเนี่ย มันรู้สึกเหมือนกับว่าเราอยู่ใน ห้องเย็นนะครับที่ว่ามี อุณหภูมิสูงๆแต่ว่าตอนนั้นร่างกายผมยังไม่เย็นนะครับแต่จมูกผมอะ คุณรู้สึกไหมเหมือนเวลาคุณอยู่ห้องแอร์ มันหายใจไม่ค่อยออกครับผมเป็นทั้งสองข้างเลยนะครับมันหายใจไม่ออกทั้งสองข้าง ก็หายใจทางปาก รู้สึกว่าเริ่มมีอาการแล้วตอนนั้นก็รู้สึกเหมือนครับมันช้าๆมันเอื่อยๆนะครับกล้ามเนื้อมันช้าๆแต่ว่าดีอย่างหนึ่งก็คือตรงแขนนะครับตอนที่ฉีดหมอเขาฉีดดีมากครับมือเบามาก ไม่มีอาการปวดแขนเลยนะครับ พอไป สักประมาณ 6 โมงเย็นนะครับก็อาบน้ำต่อนะครับรู้สึกว่าตัวร้อนเลยอาบน้ำทำตัวปกติทุกอย่างนะ แต่ว่าไม่ออกกำลังกายแค่นั้น พออาบน้ำเข้าไปนะครับก็ ประมาณ 1 ทุ่มเริ่มมีอาการหนาวนิดๆนะครับ เข้ามาในข้อกระดูก พอ นอนไปนะครับหลับไปนิดนึง ประมาณ 3 ทุ่ม 4 ทุ่ม ก็มีอาการเริ่มหนาวแล้วนะครับคือมันนอนไม่ได้ครับนอน มันหลับมันเหนื่อยนะครับแต่ว่ามัน เขาเรียกว่า มันทำให้รู้สึกว่ามันไปต่อต้านกันนะครับแล้วก็ทำให้เรา มันไม่สบายตัวครับมันนอนไม่หลับก็เลยทำให้เราตื่นนอนขึ้นมานะครับแล้วก็กินยาเข้าไปนะครับคราวนี้นอน อีก ก็นอนไม่หลับนะครับประมาณ เกือบจะเที่ยงคืนนะครับก็ ผมก็เลยนะครับความเชื่อโบราณนะครับผมก็เลย นั่ง ตอนนั้นมีอาการแล้วครับเริ่มปวดที่เอวแล้วนะครับเริ่มปวดตามข้อปวด ตรงหัวไหล่ ไม่ใช่ปวดที่นี้นะครับปวดตรงที่กล้ามเนื้อปวดหมดเลยนะครับตรงกล้ามเนื้อเนี่ยมันปวดไปหมดเลยเหมือนกับว่า อะไรที่ว่าเราเคยทำหนักๆมามันจะแสดงอาการ กำเริบ ตอนฉีดวัคซีนคือมันจะสำแดงออกมาหมดเลยนะครับ ผมก็เลยความที่หัวโบราณก็เลยลองนั่งสมาธิดูนะครับว่า ลองไล่ลมปราณดูนะครับเหมือนกับในหนังเรื่องดาบมังกรหยกดูนะครับว่า ทำได้ไหมนะครับ อาการเริ่มร้อนขึ้นครับตอนนั้นไม่มีอาการหนาวครับรู้สึกว่าเหมือนกับไฟเข้าแทรกครับธาตุไฟเข้าแทรก เริ่มมีอาการหนาวจัดครับ ไม่ใช่มีอาการหนาวจัดเริ่มมีอาการร้อนนะครับร้อนมากๆเลยคือแบบ เหมือนเป็นไข้หวัดใหญ่แล้วก็ความรู้สึกนะครับ เหมือนกับคนตอนนั้นนะครับเมื่อก่อนผมเป็นคนที่ขี้โรคนะครับ ไม่ได้มีอาการไข้มานานแล้วนะครับ ก็มีทำไข้มั่งนะครับก็ ทำสำออยมั่งมีมั่งนะครับตอนที่ไปฝึกนะครับแต่ก็ ตอนนี้คือแบบรู้สึกว่าเหมือนกับ เป็นไข้เลือดออกครับอาการเหมือนคนเป็นไข้เลือดออกคือมันปวดก็ไข้หนาวร้อนแบบนี้ครับตั้งแต่เที่ยงคืนนะครับจนถึง 6 โมงเช้าทั้งคืนครับ อัพยาพาราทุก4 ชั่วโมง4 ชั่วโมงนะครับกินยาพารา จนถึงเช้านะครับก็ยังนอนไม่หลับนะครับแต่ ร่างกายมันเหมือนกับไม่ไหวนะครับ ก็มีงานนะครับวันพฤหัสก็ไปทำงานช่วงเช้านิดนึง พอไปทำงานช่วงเช้าแล้วก็คราวนี้ พอไปทำงานช่วงเช้านะครับคราวนี้ก็ มีอาการ เริ่มดีขึ้น พอทำงานไปได้ ช่วงเช้าก็กินอาหารไปแล้วนะครับก็กินยาเข้าไปแล้ว พอประมาณช่วงเที่ยงครับเอาอีกแล้วนะครับเป็นลมพิษขึ้นทั้งตัวเลยครับคือแดงแดงไปหมดทั้งตัวเลยครับ เป็นลมพิษเหมือนกับแพ้ อะไรสักอย่างครับเป็นทั้งหน้าทั้งตัวขึ้นไปหมดเลยครับแดงไปหมดเลยครับถ้าว่าถ่ายจากในกล้องมันอาจจะดูไม่เห็นเหมือนกับที่ตาเราเห็นนะครับเพราะว่ากล้องของผมก็มันไม่ได้มีความละเอียดสูงมากขนาดนั้นนะครับ กรณีก็ วันพฤหัสแดงไปหมดทั้งตัวก็วันพฤหัสเขาก็มีนัดนะครับนัดเพื่อนๆพี่ๆที่ทำงานเขานัดไปเลี้ยงก็ สรุปว่าอดไปนะครับ แล้วจากนั้นกลางคืนวันพฤหัสมีอาการหนาวครับ วันพุธตอนกลางคืนมีอาการร้อนนะแต่วันพฤหัสตอนกลางคืนมีอาการหนาวครับ หนาวหมดเลยครับหนาวจนเช้า วันศุกร์ก็เหมือนเดิมครับ ไปทำงานไม่รอดนะครับ คราวนี้ วันศุกร์นะครับ อาการเป็นยังไง วันศุกร์อาการเริ่มแล้วครับ เริ่มปวดตรงที่ว่าฉีดมานะครับ แล้วก็ มันจะปวดตรงข้อนะครับ ข้อยกเว้นข้อมือนะครับ มันจะปวดตรงบริเวณข้อแต่ที่เอวนะครับ ที่ก้นกบนี้มันปวดมากครับ ผมลองถามเพื่อนเพื่อนหลายๆคนแล้วนะครับทำไมเขาปวดก็ เป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะหรือว่าเป็นเพราะใช้เอวเยอะก็ไม่ใช่นะครับ ก็คราวนี้นะครับก็ มาวันศุกร์ ก็ยังไม่ดีขึ้นนะครับ มาวันเสาร์ก็ยังไม่ดีขึ้นนะครับ ผมลองวันเสาร์ผมลอง test ทำ full planche ดูนะครับ รู้สึกว่า เหมือนกับกระดูกมันจะหักเลยนะครับ เหมือนกับมันดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บนะแล้วก็หน้าคว่ำไปเลยนะครับ วันเสาร์ก็ยังไม่ดีขึ้นนะครับ นี่มาวันอาทิตย์ ก็รู้สึก มันก็ยังไม่เต็มร้อยนะครับ แต่มันก็มีอาการที่ว่า เริ่มดีขึ้นแล้วครับ เริ่มดีขึ้นมานิดนึงนะครับ แต่ก็ขอกำลังกายได้ไหมก็ยังนะครับ แต่ แค่มาเล่าให้ฟังว่าที่ไปฉีดมาเนี่ย อาการเป็นอย่างนี้ครับ แต่ละคนมันมีอาการไม่เหมือนกันนะครับ ผมก็คิดว่า ไม่เท่าไหร่ว่ะวัคซีนนี้ลองฉีดดูเห็นหลายๆคนนะครับ เขาฉีดมาก็ ไม่เห็นจะเขาเรียกว่าบางคนก็ไม่มีอาการนะครับ ที่ไปฉีดด้วยกัน แต่บางคนก็มีอาการน้อยแต่ของผมมีอาการเยอะเยอะมากครับ คือแต่ละวันนี่ รับทุกโรคครับ เหมือนวันแรกเป็นไข้เลือดออกวันที่สองเหมือนวันแรกเป็นไข้หวัดใหญ่วันที่สองเป็นลมพิษวันที่สามเป็นไข้เลือดออกอะไรประมาณนั้นนะครับ มันสำแดงเชื้อออกมาหมดเลยนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับ ก็ผมก็มา รู้สึกว่าตาก็ปวดนะครับ ตอนนั้นเล่นอะไรไม่ได้เลยนะครับ ก็ไม่ได้ตอบคอมเมนต์ไม่ได้ พูดคุยกับเพื่อนๆหรือกับใครเลยนะครับ เพราะว่าตามันปวดมันแสบนะครับ ก็ไม่ได้ เล่นมือถือเลยนะครับ นอนอย่างเดียวครับ นอนนอนนะครับ นอนเช็ดตัวอย่างเดียวเลย ครับ คราวนี้ก็ เดี๋ยวนี้ก็ดีขึ้นแล้วนะครับ ก็เลยมาถ่ายคลิปนะครับ ก็เพราะว่าไม่ได้ลงคลิปมาประมาณ 4-5 วันแล้วนะครับ ตั้งแต่วันพุธนั้นก็ เดี๋ยว เพื่อนๆก็ตามตัว ตามหาตัวอยู่นะครับ ก็เลย มา แสดงตัวนะครับ ว่านี่ยังอยู่ดีนะครับ ก็ไม่เป็นอะไรนะครับ ก็พ้นขีดอันตรายมาแล้ว คราวนี้ก็ลองดูไปสักอาทิตย์หนึ่งดีกว่านะครับ ผมค่อยมาทำคลิปนะครับ เดี๋ยว สงสัยต้องไปหัดใหม่หมดเลยนะครับ เหมือนถ้า full planche ถ้า straddle planche เนี่ยสงสัย เพราะว่ารู้สึกว่ากล้ามเนื้อมันไม่มีแรงนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่ายามันยังไม่หมดฤทธิ์ก็ได้ครับ เดี๋ยวลองดูไปสักวันประมาณวันพุธนะครับ ว่าทำได้ไหมนะครับ หรือบางทีอาจจะมีกำลังเยอะกว่าเดิมก็ได้นะครับ อันนี้ก็อาจจะไม่แน่ไม่นอนเหมือนกันนะครับ แต่การกินอาหารผมกินอะไรไม่ได้เลยนะครับ กินไปแล้วเหมือนจะอ้วกครับ กินได้แต่ข้าวต้มนะครับ แล้วก็ เมื่อวานก็ไปซื้อของที่ตลาดนะครับ ตลาดมาก็กินจำพวกยำ พวกอาหาร แบบกินเล่นนะครับ ข้าวกินไม่ได้เลยนะครับ น้ำหนักก็น่าจะลดลงนะครับ ประมาณ2กิโลได้นะครับ ผมยิ่งผอมอยู่แล้วครับ ก็ผอมเข้าไปใหญ่นะครับ ก็บอกเลยนะครับว่าแอสตรานี่ ตัวนี้ ร้ายกาจครับร้ายกาจจริงๆนะครับ วัคซีนตัวนี้อย่าเผลอนะครับ อย่าเผลอแบบ คิดว่ามันไม่อันตรายเท่าไหร่นะครับ ให้คุณพยายามฉีดแล้วผมว่าต้องพยายามกินยาดักไว้เลยนะครับ แล้วก็อย่ากินน้ำเย็นนะครับ ผมใช่ผมกินน้ำเย็นด้วยครับ กินน้ำเย็นแล้วก็อาบน้ำปกตินะครับ อาบน้ำตอนค่ำอะไรแบบนี้ สงสัยมันจะทำให้อาการมันแบบย้อนกลับนะครับ หรือเป็นเพราะอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็แค่มาเล่าให้ฟังนะครับ ว่าอาการผมมัน เป็นยังไง แล้วคราวนี้ภูมิต้านทาน บางทีมันอาจจะตอบสนองต่อร่างกายก็อาจจะเป็นได้นะครับ ก็ แล้วแต่นะครับแล้วแต่คนนะครับ มันอยู่ที่คนเหมือนกันนะครับ ว่า ภูมิต้านทานของเราแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ได้ยินเสียงอึ่งอ่างนะครับฝนตกก็ขอโทษด้วยนะครับ วันนี้ไม่ได้มา ออกกำลังกายอะไรนะครับ แค่มานั่งพูดให้ฟังนะครับ ว่าฉีดวัคซีนไป อาการเป็นยังไงมั่งนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆนะครับ ทุกคนที่สละเวลาเข้ามานะครับ มาฟังนะครับ ก็ไม่มีสาระอะไรมากนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเมื่อวันไหนที่ผมหายนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาทำคลิปต่อนะครับ แล้วคราวนี้ก็จะมีโปรแกรมพิเศษนะครับ คิดไว้แล้วครับตอนนี้นอนไข้อยู่ก็นอนคิดทั้งคืนนะครับ ว่านอนคิดทุกวันนะครับว่าเฮ้ย ต้องทำโปรแกรมพิเศษอะไรสักอย่างแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมา ทำโปรแกรมพิเศษกันนะครับว่า มีอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ